แล้วเราจะมองเห็นในนี่นะคุณแม่
วินทาปากเกร็ดพ่อดูโรงพยาบาลดิ
เออ
โรงพยาบาลเหรอ
ไม่วิ่งไปตรงนู้นแล้วเราจะเห็นในเกาะเกร็ดนะและเห็นเจดีย์ล้มด้วย อยู่ซ้ายมือ
เดี๋ยวนี้เกาะเกร็ดไม่มีใครไปเที่ยวเลย
มันล้างหมดแล้ว
ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับกำลังจะผ่านสะพานข้าม
เที่ยวมา
แยกอะไรนะ แจ้งวัฒนะนะครับ แจ้งวัฒนะ
คันนี้ทำไมขับแบบ
อันนี้ก็วิ่งไม่ถูกเลนนะครับ
คันนี้ก็อะไรนะ
โอ้ติดธงชาติสวยเลยตอนนี้ อันนี้สะพานเลยพระรามสี่ครับผม
พระรามห้า
พระรามห้า
พระรามสี่มาที่หนูทำงานเรา
โน่นเกาะเกร็ดเนี่ยคุณแม่
เที่ยวตอนนั้น
นี่เทดีลมไหม เราเนี่ยเจดีย์ลมนี่เกาะเกร็ด ที่เจดีย์ลมแล้วก็นี่เกาะเกร็ดอยู่ทางโน้นใช่ไหม
เล่นนะเดิน
อืม
ไม่มีใครไป
ถนนราช ตรงไปครับถนนราชพฤกษ์ เกาะเกร็ดมันอยู่ฝั่งโน้นเนาะนี่ในพระนอนเนาะใช่ไหมมา องค์ใหญ่
วัด
พระนอน
พม่าก็พระปาก
ไม่ใช่ เนี่ยองค์พระองค์ใหญ่อะ ที่ตอนนั้นเจี๊ยบมันมาวัดนี้เลย
โอ้แล้วสวยข้างใน ผ้ายืดใช่ไหม ยืดไม่
ผ้าสวย
อะไรสบาย โรงเรียนอะไรวะน่า
มาจากไหนนะโยม